ทักษะ สำคัญที่โค้ชใช้ในการโค้ชชิ่ง การใช้คำถามและการรับฟังอย่างตั้งใจ เป็นทักษะที่โค้ชควรพัฒนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะพลังในการใช้คำถามที่ดี จะทำให้โค้ชชี่มองเห็นตัวเอง กระตุ้นให้โค้ชชี่เกิดความอยากเปลี่ยนแปลง และมุ่งมั่นกับเป้าหมายมากขึ้น ซึ่งเทคนิคการใช้คำถามที่ดี และถูกต้องก็จะช่วยให้โค้ชชี่พัฒนาตัวเองได้ดียิ่งขึ้น การรับฟังอย่างตั้งใจ คือการฟังเรื่องที่โค้ชชี่พูดคุย หรือเล่าให้ฟังโดยไม่มีการพูดแทรก หรือแสดงความคิดเห็นใดๆ จนกว่าจะแน่ใจว่า โค้ชชี่พูดจบแล้ว จึงค่อยพูดและควรหลีกเลี่ยงที่จะให้แนวความคิดในทันที แต่ใช้คำถามเพิ่มเติมจนแน่ใจว่าโค้ชชี่อยากได้แนวความคิดของโค้ช จึงจะให้มุมมอง แต่ก็ต้องย้ำว่าโค้ชชี่ต้องเป็นผู้คิดว่าจะนำไปใช้หรือไม่ โดยตัวโค้ชชี่เอง การแสดงความสนใจฟังจะทำให้โค้ชชี่รู้สึกผ่อนคลายที่ได้พูดคุยกับโค้ชมากขึ้น และฟังให้เข้าใจความรู้สึกของโค้ชชี่เป็นหลัก ไม่ควรใช้ความคิดของตัวเองระหว่างการฟังโค้ชชี่พูด การให้ความคิดเห็น ป้อนกลับในเรื่องต่างๆ ควรใช้ภาษาหรือแนวคิด ที่เป็นเชิงบวก ไม่ใช่การตำหนิหรือแสดงตัวเหนือโค้ชชี่ แต่เป็นการให้มุมมองและ แนวความคิดที่เป็นประโยชน์เพื่อให้โค้ชชี่สนใจและอยากนำไปประยุกต์ใช้กับตัวโค้ชชี่เอง การจูงใจและให้กำลังใจกับโค้ชชี่ จะกระตุ้นให้โค้ชชี่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง กับการเผชิญอุปสรรคของการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น เพราะคนส่วนใหญ่กลัว และกังวลกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ในอนาคตที่ไม่อาจคาดเดาได้ ดังนั้นโค้ชควรเป็นกำลังใจ และจูงใจให้โค้ชชี่มีมุมมองที่เป็นเชิงบวก การกำหนดเป้าหมายหลังจากการโค้ชชิ่งสำเร็จ เป็นสิ่งที่โค้ชละเลยไม่ได้ เพราะการโค้ชชิ่งมุ่งเน้นที่ โค้ชชี่เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองตามเป้าหมายที่กำหนดร่วมกัน ดังนั้นโค้ชต้องจูงใจให้โค้ชชี่มองเห็นเป้าหมายนั้นๆ เป็นของโค้ชชี่เอง ไม่ใช่ของโค้ช ทักษะนี้ จึงต้องทำให้เกิดความชัดเจนและโค้ชชี่ เกิดความยอมรับด้วยความเต็มใจ แต่โค้ชก็จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการติดตามผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ขอบคุณครับผม